วันนี้แม่หลอดประชุมอบรมพ่อดูแลไหมแทน
ดูแลกัน3 มื้อแล้วมื้อนี้มื้อที่สอง
มื้ออื่น
มื้ออื่นมื้อสุดท้าย
บ่เป็นหยังพ่อมาจีนอนแล้วล่ะพวกนั้นก็ได้
เออ
จะมีแต่รุ่นใหญ่รุ่นนี่แหละเกิดทุกวันอันนี้
บ่โดนมันก็สุก
อีก3 วัน
มันบ่หลายมื้อเด้
เออ
พอยังไงว่าเก็บม่อนบ่เบิดจักเที่ยนะ งวดว่าหันก็บ่เบิดได้ม่อน งวดว่าหัน ให้แม่ยายเบไปเก็บ ทั้งเบิดว่าเก็บแต่เก็บเอาให้เบิดนี่ให้มัน
อันนี้เป็นนางน้อยเหมือนกันนะครับผมนางน้อยรุ่นหนึ่งสุกแล้ว
เออ
อันนี้จะเป็นนางตั้งครับทุกท่านนางตั้งเนี่ยก็นอนใหญ่ลุกได้2 วันให้1 วันนะครับผมนอนใหญ่ลุกวันนี้แหละ นะครับผมเดี๋ยวพี่ที่สั่งนางตั้งไว้เราจะคัดไว้ให้รอบหน้า เยอะอันนี้เป็นทับทิมสยามเห็นไหมครับที่เป็นแผ่นสีขาวๆเนาะ งามเดี๋ยวเราพาไปดูไอ้ รังไหมนางน้อยนะครับผม